ฝากเลือดไว้เป็นรุ่นที่3นะครับเป็นซามูไรบวกเข้ากับ copper สายคลาสสิก เนี่ยเวลาผมอัดคลิปนะครับทุกคน นกตัวเนี้ยมันจะแบบ มันจะร้องแบบอย่างเงี้ยตลอดมันจะร้องสู้ผมตลอดเดี๋ยวดูดิ ลองเข้าไป <laughs>
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูปลาในคอกของ Black Samurai ที่บวกกับ copper นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่3แล้วทำไมนะครับผมถึงชอบเพาะปลาแบบ ทางสายหรือว่าเพาะข้ามสายมั่วๆอย่างนี้นะครับทุกคนต้องบอกว่ามันมีเหตุผลอยู่นะอันดับแรกเลยนะครับก็คือผมเนี่ยอยากจะเพาะปลาไม่ให้แบบเหมือนใครไงสายมั่วทุกคน <laughs> แต่ว่าในรุ่นนี้มันออกมาแบบเป็นเนื้อซามูไรเยอะมากนะครับไม่มีสีที่ออกมาแนว cop เลยในรุ่นก่อนเนี่ยมันยังออกมีมาเหมือน cop อยู่นะฮะในรุ่นนี้ก็จะออกแบบเป็นซามูไรแต่ว่าเกล็ด pattern ของเขาเนี่ยเริ่มแบบเป็นเกล็ดกระจายกระจายนะครับตามตัวและบางตัวเนี่ยคือแบบค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนวขึ้นมานิดนึงนะฮะในรุ่นก่อนเนี่ยมันยังมีแบบความเป็น cop อยู่นิดนึงนะครับก็คือชายน้ำเขาติดแดงๆเนาะรุ่นนี้แบบออกมาเป็นซามูไรเยอะมาก แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมแบบชอบเพาะถ่างสายไว้นะครับเพราะว่าปลาที่ผมทำเนี่ยส่วนใหญ่สายที่ทำเนี่ย มันก็ประมาณ5ปีขึ้นแล้วนะครับทุกคนคือมันนานแล้วอ่ะปลาเนี่ยอาจจะมีการ short body หรือว่าตัวสั้นนะครับแล้วก็วันเนี้ยเดี๋ยวเราพาไปดูบ่อที่ผมทำ F ย้ำ F ไว้นะครับหรือว่าเอาคอกเดียวกันเข้ากันมาเป็นปีเนี่ยทุกคนจนตัวของเขาเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับการถ่างสายหรือว่าการเพาะแบบไขว้สายนะครับมันก็จะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าปลาของเราเนี่ยจะโตค่อนข้างเร็วแล้วก็ทรวดทรงเนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยไม่เป็น short body หรือว่าตัวสั้นนะฮะทุกคนก็ ประมาณนี้เลยข้อดีของการเพาะถ่างสายผมก็เลยแบบถ่างแต่ว่าต้องรู้จักพื้นฐานการลอกของสีปลาก่อนนะฮะถ้าเราแบบเพาะสีมั่วเนี่ยเอาสีแดงเข้ากับสีนั้นคือมันจะเป็นไม่เหมือนกับการแบบผสมสีนะทุกคนเวลาเราทำปลากัดเนี่ยเราเอาสีดำเข้ากับสีแบบอย่างอื่นเนี่ยบางทีมันออกมาเขียวก็มีนะครับทุกคนมันอยู่ที่ยีนล้วนๆนะบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเอ้ยเราเอาสีนั้นเข้ากับสีนี้เป็นสีนี้นะฮะทุกคนเราต้องบอกว่าปลา Black Samurai เนี่ยเป็นปลาที่ผมเนี่ยทำประมาณ 30% ในฟาร์มเนี่ยก็เป็น Black Samurai หมดเพราะว่าตัวนี้จะมีข้อดีอยู่ตรงเปอร์เซ็นต์ดีนะครับจะเห็นได้ว่าในคอกเนี่ยแทบจะไม่ได้ทิ้งเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวด้วยนะครับทุกคนต้องบอกว่าสายเนี่ยสำหรับผมแล้วผมทำ 30% แล้วก็จะมีลูกบ่อที่ผมให้ทำเพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นปลาที่ส่วนใหญ่ตลาดส่งเนี่ยจะค่อนข้างชอบเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูปลาที่ผมบอกไว้ว่าผมย้ำ F เยอะนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เนี่ยทุกคนผมจะพามาดู ปลาคอกที่ผมเรียกว่าย้ำ F มาแค่3รุ่นเองนะ ตัวมันสั้นแล้วผมไม่ได้มาไล่ไม่ได้มาย้ำ F นานแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นกันหรือเปล่านะฮะแต่อยากให้ทุกคนสังเกตคอกนี้ผมย้ำ F ไป3คอก ไม่ใช่3คอก 3F แล้วกันนะฮะ คือเอาพ่อเข้าลูกเอาลูกเข้าลูกอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยดูดิ ตัวมันสั้นลงนะครับดูง่ายๆเลยทุกคนคือหน้าหักตัวสั้นตัวป้อมนะฮะ โอ้คือผมเสียดายมากแล้วคอกเนี้ย ดูดิ สีมันดีจริงทุกคนแต่ว่าตัวมันสั้น มันสั้นมากนะฮะแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ย นี่เลย มันโตช้านะฮะบางตัวก็สั้นเหมือนกัน มันโตช้าเป็นข้อ cop hybrid เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ก็เป็นข้อ cop hybrid ระหว่าง multicolor กับ ไอ้ copper นะฮะ อันนี้ก็เป็นไฮบริดเหมือนกัน โตช้ามากทุกคน คือส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า มันอาจจะเกิดจากจำนวนตอนแรกอะแต่ว่ามันไม่ใช่ครับทุกคน <laughs> คือคอกที่มันรอดเยอะมันก็มีอะแล้วก็มันก็ตัวโตแบบเสมอกันก็มีเนี่ย ดูคอกที่ไม่ได้ทำ F นะฮะ อันนี้คือคอกที่ไม่ได้ทำ F นะครับแล้วก็ เกิดพร้อมกันเลยปลาอายุเท่ากันแต่ไอ้พวกเนี้ย มันตัวยาวกว่า ชุดอื่นๆมันก็ตัวยาวกว่าดูดิ ไอ้พวกนั้นนั่นคือตัวมันสั้นแล้วมันก็เล็กผมก็เลยคิดว่า ผมไม่รู้ว่าบางฟาร์มอื่นเป็นยังไงแต่ที่ฟาร์มผม มันดูแล้วมันตัวเล็กอะทุกคน